วัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือจิ้งหรีดนั่นเองครับ
พี่ไม่ต้องจับก็ได้นะ
เมนูลาบจิ้งหรีดทอดกรอบครับผม
ว้าว
ถึงเวลาที่เรารอคอย
หิวแล้ว
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
ตามตามตาม
โอ้โห สุนทรียะมาก
ตามตามตา
อันน่ะอันน่ะอันน่ะทำอะไรเชฟโอ
ม อ้าวเนี่ยเชฟโอก็มาเด็ดใบให้วัตถุดิบสำหรับวันนี้อยู่
โอ้ยแล้วมันใช้เวลาไหมพี่ดูแดดสิเนี่ยฮะ
ถ้าเราใจเย็นทุกอย่างมันจะเย็น
แล้วขี้โม้เนี่ยเดี๋ยวเหงื่อออกนี่
อันนี้ใบอะไรเชฟโอ
ใบมันสำปะหลังครับ
อันนี้เป็นวัตถุดิบหลักเหรอคะ วันนี้ทำผัดผัก
โนไม่ใช่วันนี้เราจะเอาไปให้วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้กิน
ฮิปโปเชฟโอ
ฮิปโปมันกินใบมันสำปะหลัง
แล้วสรุปมันคืออะไรคะพี่โอวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้
อ้าววัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือจิ้งหรีดนั่นเองครับ และเมนู cheat day ของเราในวันนี้ก็คือลาบจิ้งหรีดทอดกรอบนั่นเองครับ
ไม่รอดไม่รอด
หนูไปเตรียมตัวก่อนดีกว่า
แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงวัตถุดิบของเราแล้วข้างหลังเนี่ยแหละพี่ก้าวสวัสดีครั
สวัสดีค่
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
และนี่คือเจ้าของธนาพรฟาร์มจิ้งหรีดนนทบุรีครับผม แล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย
หนูกับจิ้งหรีดมันไม่ถูกกันหรอกเพราะจิ้งหรีดอะมันไม่มีมุกมันไม่มีมุกอะไรหรอก
พี่แก้วเปิดฟาร์มนี้มานานเนี่ยครับ
3 ปีกว่าแล้วค่ะ
พี่แก้วแล้วใบมันสำปะหลังเนี้ยจิ้งหรีดมันชอบกินเหรอครับ
ชอบกินค่ะ
แล้วปกติมันกินใบอะไรบ้างอะ
ก็จะมีใบกล้วย ใบมัน ใบรัก ทุกอย่างที่ไม่มีสารเคมีได้หมดเลยค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าตัวใหญ่ไหมอะพี่แก้ว
อันนี้ตัวเล็กค่ะ ประมาณ 13 วันค่ะ
จิ้งหรีดเนี่ยเขาใช้เวลาเลี้ยงนานไหมครับกว่าจะเก็บเกี่ยวไป
โดยปกติก็ 35-40 วันตามสภาพอากาศนะคะ
ซึ่งจิ้งหรีดเนี่ยปกติมันมีหลายพันธุ์ไหมพี่แก้ว
มีหลายพันธุ์ค่ะ มีทองดำทองแดง แล้วก็มีเวียดนาม อันนี้เป็นพันธุ์ทองดำทองแดง ทำไมถึงเลือกใช้พันธุ์นี้ใช่ไหม เป็นที่นิยมของตลาดมากกว่า
ซึ่งตลาดนั้นคือกินเลี้ยงไปรับประทานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่แก้วครับเราวิธีการเลี้ยงง่ายๆอย่างนี้เลยครับวางไว้ในบ่อจบเลยครับ
ใช่ค่ะ เราวางตั้งแต่ไข่ยันจับเลย ก็คือวางไว้แบบนี้
รังของไข่ไก่อะมันใส่ไปเพื่ออะไรอะครับ
เป็นที่หลบมุมให้เขา
อ๋อพวกนั้นคือถ้าเกิดเขาเจอกันโดยไม่มีอะไรกั้นเลยเขาอาจจะกัดกันได้
ใช่ อันนี้จะเป็นอาหารจิ้งหรีดโดยตรง มันจะมีโปรตีน 21% ท่อ PVC อันนี้เราให้น้ำค่ะ เราจะมีพรมให้น้ำ เวลาหน้าเขาจะมากินน้ำที่พรมอันเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อซึ่งไอเนี้ยก็เหมือนของกินเล่นของเขาที่ผมไปเก็บมาเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่มันก็ไม่โดดออกมานะนึกว่ามันจะโดดออกมา
ไม่โดดค่ะ อันนี้กันไว้เวลาไม่ให้เขาเดินขึ้นมา
มันจะลื่น
ใช่ มันจะลื่นใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เออมา
อ้าวหนูก็เอาอันนี้ออกได้ดิ
ได้ค่ะ
ร้อนร้อน
บ่อเนี้ยตัวใหญ่หน่อยเนาะ
ค่ะ
อย่างพวกนี้กี่วันนะครับ
อันนี้ 33 วันค่ะ
แล้วเวลามันไข่ครับพี่แก้วเราเก็บไข่มันยังไงครับ
คือก่อนที่เราจะลองไข่อะค่ะ คือเราจะเก็บถาดอาหารท่อน้ำออก เพราะว่าถ้ามันใช่ถ้ามันชื้นอะตัวเมียเขาจะมาแทงไข่ทิ้งไว้
รื้อออกหมดเลย
เราจะเตรียมถาดอะค่ะ ใส่บีบขุยมะพร้าวหมาดๆเหมือนเราคั้นมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปวางให้เขา เขาก็จะมาไข่อัตโนมัติเลย
พี่ไม่ต้องจับก็ได้นะ หนูโอเคมากเลย
ซึ่งปกติแล้วเขาเก็บไปขายอย่างเงี้ยครับขายได้กิโลเท่าไหร่อ่ะพี่แก้ว
ถ้าที่ฟาร์มเราเนี่ยก็คือขายปลีกอะก็จะอยู่ที่ 120 บาทต่อ 1 กิโล
คือจิ้งหรีดในตัวมันนะครับมันจะมีโปรตีนมากกว่าเนื้อสัตว์อื่นนะเขาถึงเอามันไปสกัดเป็นพวกโปรตีนผงโปรตีนไว้กินแทนเวย์ไว้กินแทนอะไรพวกนี้ครับแล้ววิธีการจับไปขายเนี่ยยังไงครับก็คือดึงรังออกให้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมีที่จับ ข้างๆ
ไม่ได้
เวลาเรารื้อออกอะเขาก็จะมาเกาะข้างๆ เวลาจับข้างๆเราก็จับแบบนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันก็จะไหลไปในนี้
อ๋อ
ไม่ต้องทำแรงค่ะเบาๆ
พอเราจับมาได้แล้วเวลาพี่แก้วส่งเขาเนี่ยส่งสดๆอย่างนี้เลยครับ
ลูกค้ามารับฟาร์มสดๆเลยก็มีน็อกน้ำก็มีต้มก็มี
แล้วเดี๋ยวให้พี่แก้วเขาคัดจิ้งหรีดตัวใหญ่ให้เราหน่อยดีกว่าไปทำเมนู
ครับ
cheat day ของเราวันนี้ด้วยกันนะครับ แล้วตอนนี้เครื่องปรุงก็มาเรียบร้อยแล้วส่วนแรกคือของจิ้งหรีดทอดเขา
ครับผม
ครับ
มีใบเตยมีซอสปรุงรสมีน้ำตาลมีเกลือมีน้ำมันหอยใครอยากใส่รสดีอะไรก็แล้วแต่อันนี้เครื่องปรุงลาบผักชีใบเลื่อยหอมแดงมะนาวพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาน้ำตาลสะระแหน่ต้นหอมพริกแห้งนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทอดจิ้งหรีดก่อน
โอเค
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเห็นเขาหน้าตาอย่างเงี้ยเขาสะอาดมากนะก่อนที่จะเก็บเขามาขายเนี่ยเขาต้องล้างท้องของจิ้งหรีดด้วยโดยการให้กิน
ที่กินยาฆ่าหญ้า
กินเหล้า
นั่นมันท้องพ่อมึงนะ <laughs> ให้กินฟักทอง3 วัน ครับเพื่อให้มันไม่มีกลิ่นให้มันสะอาดต้องล้างน้ำอีก3น้ำเลยนะก่อนที่จะเอาไปต้มแล้วก็ผึ่งให้แห้งมาแพ็คขายแบบนี้นะครับเรามาเริ่มทำจิ้งหรีดกันดีกว่าเอาน้ำมันใส่กระทะให้หน่อยครับ
อ๋อ พี่ออคะแล้วเอาเครื่องปรุงมาเยอะขนาดนี้นี่คลุกก่อนเอาไปทอดเหรอคะหรือว่าไง
ไม่ครับเราทอดเขาก่อนให้กรอบแล้วค่อยมาคลุก เพราะถ้าคลุกก่อนเอาไปทอดเนี่ยน้ำมันมันจะเสียได้
อันนี้เราเอามาทำอะไรเชฟโบ
ใบเตยเขาให้ใส่ไปตอนจิ้งหรีดกับสุกมันจะหอมซึ่งเวลาทอดจิ้งหรีดหรือทอดอะไรก็ตามนะครับในตัวเขามีน้ำเหยียบอย่างนี้แล้วเทลงไปเลยนะทำให้น้ำมันจะพุ่งขึ้นมาอันตรายเวลาท
มาฟูขึ้นมาเลย พนมรุ้ง Cheat Day อยากได้ภาพครับเชฟโบ
ำงั้นมึงทำก่อน
เออ
เสียงโคตรน่ากินเลยโอเนน
คือพอฟองอากาศมันเริ่มนิ่งอ่ะมันก็จะกรอบ เราก็ใส่ใบเตยลงไป ต่อไปเรามาเตรียมเครื่องลาบกันนะครับโอเคก็มีต้นหอม ต่อไปหั่นผักชีใบเลื่อยครับ
อย่ามาเลยนะอย่ามา
ทำไมอ่ะ
อย่ามาสระแหน่เข้าใจแม้แก
แล้วหั่นมะนาวเตรียมไว้
อย่ามาสระแหน่
นี่มันกลับมาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันยังซีด
อย่ามา
ซีดอยู่เลย
พี่ไม่ต้องจับก็ได้นะโอเคมากเลย พวกนี้เขาจะหนีพวกนี้เขาจะหนี
ให้เราหั่นมะนาว เอาละครับเราก็มีจิ้งหรีดที่เราทอดเรียบร้อยแล้วซึ่งก็สะเด็ดน้ำมันมานิดนึงเพราะงั้นเราก็เอาจิ้งหรีดมา
หูกรอบจัดอะ
คราวนี้เราจะปรุงรสตัวจิ้งหรีดมันด้วยเราก็จะทำเหมือนมันเป็นของทอดนะเราปรุงรสมานิดนึงใช้เกลือนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง โอเคซอสปรุงรสนะครับซอสฝาเขียวใส่นิดนึงเพื่อให้มีกลิ่นนะครับแล้วน้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ
เราใส่อันนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับจิ้งหรีดสำหรับรอที่จะไปคลุกกับน้ำลาบของเราเราถึงตอนทำน้ำยำแล้วน้ำปลาครับ แหว
ว้าว
น้ำตาล
รสชาติที่ต้องก้าร
ได
การที่เราทำน้ำอย่างเงี้ยครับเราทำรสชาติไหนเป็นหลักครับ
พวกของลาบของยำพวกนี้เอาเปรี้ยวขึ้นก่อนเค็มตามแล้วค่อยหวานสุดท้ายเปรี้ยวอีกหน่อยไหมแต่ว่าต้องไม่หวานเพราะอย่าทำหวานนำนะหวานนำแล้วมันแก้ยาก
หนูชอบแล้วถ้าในกรณีที่มันเปรี้ยวไปอ่ะเราแก้ยังไง
เปรี้ยวไปปกติก็จะตัดหวาน
แล้วถ้าเค็มอ่ะ
ถ้าเค็มอะครับ
เค็มไปนี่ลำบากแก้ยากมาก
อันเนี้ยเค็ม
พอมันฟื้นกลับมาแล้วมันก็เต็มที่เลยแล้วเค็มไปวิธีแก้คือเหมือนทำปริมาณน้ำยำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราก็ทำน้ำยำเรียบร้อยคราวนี้จะมาคลุกจิ้งหรีดที่เราทอดกับน้ำลาบกัน เราจะมาใส่เครื่องเขาก่อนพวกตัวน้ำยำเนี่ยให้ใส่สุดท้ายเลยเพราะว่าของกรอบๆพอโดนน้ำแล้วมันจะ
ยวบ
ไม่กรอบหอมแดงใส่อย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ข้าวคั่ว ซึ่งข้าวคั่วนี้เราก็เตรียมมา
ครับผม
บ้านนะครับพริก ตอนนี้ก็ใส่สุดท้ายเลยนะครับเราก็จะคลุกเคล้ากับของแห้งอย่างนี้ก่อนเพื่อดูว่า ปริมาณผักกับที่เราใส่ไปมันสมดุลกันหรือยังนะแต่ความเป็นจริงแล้วพี่ว่าต้องให้ผักเยอะหน่อย ดูเริ่มแซ่บแล้วเห็นไหม พริกเพิกดูสมดุล
พี่โอคะหนูเห็นว่าไม่มีผงชูรสในนี้เลย
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยพวกผงชูรสเขาก็ช่วยรสชาติให้ดีขึ้นจริงๆนะแต่บางคนเนี่ยเขาไม่สามารถกินผงชูรสได้นะเพราะเขามีโรคประจำตัวมีนู่นมีนั่นมีนี่วิธีแก้ปัญหาคือเราก็ใช้น้ำปลาน้ำตาลเนี่ยแหละได้รสจากพวกเนื้อสัตว์
อ่า
พวกกลิ่นกรอบๆหอมๆเนี่ยช่วยกันชูรสมันขึ้นมา หลักๆมาจากการปรุงน้ำลาบของเรา
น้ำ
น้ำเบสกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับคราวนี้เราก็จะใส่น้ำ ลาบเข้าไป
ไปเลย
อันนี้เอาแค่พอเคลือบแค่นี้พอครับเราไม่เอาน้ำเยอะ
เพราะว่ามันเป็นของทอด
เนี่ย ใช่เพราะมันเป็นของทอดเราแค่เคล้าให้มันมี
กลิ่นมีรส
ให้มีกลิ่นมีรส
ครับ
โอเคครับ
พี่โอคะแล้ววันนี้ข้าวพนมรุ้งของเราเนี่ยคือข้าวอะไรคะ
ครับ แน่นอนครับเราทำลาบแบบนี้นะครับข้าวที่มากินวันนี้ข้าวเหนียวแน่นอน
ว้า
ยา
ซึ่งข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับเป็นพนมรุ้งข้าวเหนียวเขี้ยวงู 100% เป็นข้าวเหนียวท้องถิ่นที่เพาะปลูกในแถบภาคเหนือคัดพิเศษเลยจากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับซึ่งเป็นแหล่งที่ผลิตข้าวเหนียวได้ดีที่สุดของประเทศเมล็ดของข้าวนะครับจะมีลักษณะยาวเรียวเล็กและขาวเหมือนเขี้ยวงูเมื่อหุงสุกเรียบร้อยแล้วนะครับจะขาวนุ่มมันวาวและมีกลิ่นหอมด้วยครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพนมรุ้งข้าวเหนียวอันนี้
ว้า
เราก็จะเอาข้าวเหนียวมา
เย้
เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูลาบจิ้งหรีดทอดกรอบครับผม ถึงเวลาที่เรารอคอยชิม
หิวแล้ว อย่างอร่อยโอเนนบอกให้ อันนี้โคตรอร่อย
อืม
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ ไปไหมครับบิ๊กหลังจากที่ชิมลาบจิ้งหรีดไปแล้วกับข้าวเหนียวของเรา
เมื่อกี้บิ๊กลองกินจิ้งหรีดเปล่าๆไปคือมันก็ของทอดมันๆอะไรอย่างเงี้ยปกติแหละแต่ว่าพอเราเติมรสชาติลงไปแล้วทุกอย่างมันกลมกล่อมและตบท้ายด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวจะมีความหวานหอมทำให้ทุกอย่างละมุนเข้ากัน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอาไปทอดแล้วปรุงรสเขาก็กินอร่อยอยู่แล้วแหละหลังจากที่กินเนี่ยรสชาติมันเหมือนกุ้งฝอยอ่ะพอกินไปโดนไข่มันอ่ะมันยิ่งมันๆนะ พอไปกินไปกับข้าวแล้วเนี่ยยิ่งแบบชูรสหวานออกมาชัดเจนเลย
อร่อยเลยแหละ
ก็กินได้ใช่ตอนแรกคือนี่นะไม่กล้ากินคือเป็นคนกลัวแมลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นคนกินแบบพวกรสด่วนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทานได้นะมันก็แบบอร่อย <laughs> คล้ายๆรสด่วนแหละแต่ว่าเขาจะมีความแตกมันมากกว่ารสด่วนพอกินกับข้าวเหนียวอ่ะหนูรู้สึกเหมือนไก่ทอด แบบหนังไก่ทอดอ่ะ
มันมีข้าวคั่วใช่ไหม
กรอบๆนิดนึงกรอบๆนิดนึง
ใช่ใช่อร่อยมากแล้วพอกินกับข้าวเหนียวคือมันเข้ากันดีแบบม มากอะไรเงี้ยแล้วตัวแบบรสชาติลาบที่พี่โอทำคลุกอะค่ะดีมากคือไม่มีรสชาติไหนหายไปเลยดี
เยี่ยม
เพราะเราไม่ทำลาบให้มันแฉะมานะเพราะงั้นเนี่ยแห้งๆมันจะเข้ากับของทอดได้ดี
มาก
ครับ
และนี่ก็คือเมนู cheat day ของเราในวันนี้นะคะ
ครับผม
พนมรุ้งค่ะขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและผู้ที่มีใจรักในการทำอาหารให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหาร กับเชฟมืออาชีพเพียงแค่ดูรายการของเราค่ะดังสโลแกนที่ว่าข้าวพนมรุ้ง
เชฟมืออาชี พ
เชฟยังชัวร์
ทุกครัวมั่น
ทุกครัวมั่นใจ
แล้วกลับมาพบกันในครั้งหน้านะคะมาดูว่าในครั้งหน้าเนี่ยจะมีเมนูอะไรที่ว่าน่าทานหรือพิสดารหรือเป็นอะไรชีสอีกกลับมาดูกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วกลับมาพบกันค่ะตอนนี้ก็ให้พี่ๆมากินจิ้งหรีดทอดกันดีกว่าค่ะมาเลย
มาเลยครับ
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ